สวัสดีพี่น้องชาวแมะ ซาเราะกราว์นะคะ ช่วงนี้เป็ดจะผลัดขนนะคะ สลัดขนหรือผลัดขนนะคะ แต่ว่าที่บ้านก็คือสลัดไม่เยอะนะคะ ผลัดขนไม่เยอะ แต่ยังพอได้ไข่อยู่ค่ะ แต่ต่ำสุดก็คือ 8 ฟองเนาะ เพราะว่าเรามีเป็ดตัวเมียแค่ 33 ตัวเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ตัวผู้ตัวหนึ่งนะคะ ก็ยังคงได้ไข่บางทีก็ 13 14 ฟองนะคะ 8 9 10 ฟอง แต่บางที่ที่ไปชมคลิปมาคือเขาแทบไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าอาหารเป็ดอ่ะมันแพงมาก แพงขึ้นนะคะ กระสอบหนึ่ง 530 นะคะ ที่แถวบ้านอาแมะนะ แต่อาแมะจะผสมรำ เมื่อก่อนเนี่ยจะมีข้าวเปลือก แต่ข้าวเปลือกมันหมด ก็เลยผสมรำที่น้าข้างบ้านแกมีโรงสีเล็กเนาะ สีใหม่ๆหอมๆนะคะ เป็ดกินดีมากเลยค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องผสมหัวอาหารให้เขานะคะ ก็จะเป็นช่วงนี้แหละค่ะ ช่วงเพิ่งจะไข่น้อยก็คือเดือนเนี่ย เมื่อปลายเมษามานะคะ แต่ของเรายังผลัดขนไม่เยอะนะคะ แต่บางที่ถ้าผลัดขนเยอะคือเพราะว่าไม่ได้ไข่เลย ให้ทำใจนะคะ แต่ถามว่าเยอะไหม เอ้า มันก็เพราะว่าเป็ดเราไม่เยอะเนาะ ขนาดนี้ก็คือว่าเยอะเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือได้ทำใจไว้ก่อน ไข่โดนหมาจรกัดแล้วก็มาทำใจเรื่องไข่เป็ด ไข่เป็ดลดลงนะคะ อันนี้ไปไข่ข้างนอกไว้ฟองหนึ่งนะคะ ถ้าภาพไม่สมูทนะคะ เพราะว่าแม่รีบมานะคะ ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานะ พยายามจะถ่ายให้นิ่งๆนะคะ มาดูไข่เป็ดนะคะ ฝั่งโน้นก็คือเขาไม่ไข่แล้วนะคะ อันนี้นะคะ มีที่หนึ่ง ก็ยังดีที่มีไข่ให้เก็บนะคะ ก็ให้ศึกษาก่อนนะคะ อันนี้เราเลี้ยงตอนแรกแค่ไว้กินนะคะ ไม่ได้คิดว่าจะค้าขายนะคะ ทีนี้ช่วงที่มันไข่เยอะเราก็กินไม่ทัน เท่ากับว่าเราก็ต้องรับผิดชอบเขาไปนะคะ เราก็ต้องเลี้ยงเขาไปจนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่งนะคะ อ่ะ ดูนะคะ ช่วงเป็ดสลัดขน ผลัดขนเนาะ ก็จะเรียกสลัดขน ผลัดขนนะคะ แต่บางวันก็ยังคงฟองใหญ่นะคะ เราก็ต้องทำใจนะคะ ช่วงที่เป็ดผลัดขนเนี่ย มันจะเป็นช่วงระยะหนึ่งประมาณเกือบ 2 เดือนนะคะ 2 ถึง 3 เดือนแล้วแต่นะคะ แต่เราจะดู แม่จะดูนะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยได้แค่นี้แหละค่ะ เพราะว่ามันไม่มีที่ขุดไว้แล้วกลบนะคะ ก็ยังคงได้ไข่อยู่นะคะ แต่ว่าได้น้อยลง สามฟองนะคะ ถือว่าโชคดีนะคะ ยังมีไข่ช่วงที่เป็ดสลัดขนนะคะ สั่งไข่นะคะ บอกว่าช่วงนี้แผงหนึ่งกว่าจะได้นะคะ 2-3 วันนะคะ 3 วันได้แผงหนึ่งนะคะ ยังดีได้ค่าหัวอาหารบ้างนะคะ ช่วงเป็ดสลัดขนนะคะ หากชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ได้ทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ กันคลิปหน้านะคะ ลาไปกับเป็ดเล่นน้ำป๋อมแปมกับเป็ดเทศฝั่งโน้นนะคะ สวัสดีค่ะ